เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆประทับใจสุดๆค่ะสำหรับน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์
โดยการพยายามทำยอดขายให้ได้ถึง ห้าแสน บาท เพื่อให้แบรนด์สินค้าที่จ้างน้องนำเงินไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับวงโตเกียวมิวสิกของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ล่าสุดค่ะแม่แซม วงในแห่งโตเกียวมิวสิกก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของน้องเบสและบอสบิ๊กเมาท์มอยความน่ารักของคู่นี้ค่ะ โดยบอกว่าเขาก็โทรคุยกันตลอดคอยเป็นห่วงกันเวลาที่บอสเขาอยู่กับน้องเบสแล้วเขามีความสุขยิ้มอย่างผ่อนคลายเขาเป็น safe zone ให้กันละกัน
โทรหากันตลอดเดทุกคน ทักหากันคุยกันง่องแง่งง่องแง่งวิดีโอ เช็คงานกันเหมือนนางอ่ะเป็นห่วงกันแหละแบบ เบสอ่ะก็จะแบบน้องเบสอ่ะแกอ่ะจะเป็นคนที่ feel ขี้เกรงใจแล้วก็จะนึกถึงคนอื่นไงแล้วจะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนบอสบิ๊กไงก็คือ แบบว่า ตอนตอนที่อยู่กับเบสอ่ะน้องน้องเล่าเพราะว่าแม่แซมอ่ะช่วยแบบสอยเสื้อผ้าให้น้องเบสใช่ไหม แล้วทีนี้น้องอ่ะก็เลยบอกว่าแบบ หนูอ่ะก็แบบว่าไม่ค่อยอยากจะแบบเพราะรู้ว่าบิ๊กทำงานหนักรู้ว่าบิ๊กทำงานหนักเขายุ่งตลอดเวลาเวลาคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่อยากไม่อยากแบบรบกวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาว่างเขาจะทักหากันก็จะรู้ว่าอ๋อต่างฝ่ายต่างว่างคุยกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยเป็นจานใหญ่มาก ตกใจอ่ะ น้องสู้เพื่อวงเลยเมื่อคืนใช่ไหมพี่ดารัน เบียน่ารักใช่ค่ะ บอสน่าจะ เมื่อเช้าเพิ่งมาถึงตอนประมาณสิบโมงเก้าโมงสิบโมง เพิ่งสามสี่ชั่วโมงเองให้ให้แกนอนเยอะๆทุกคน รักขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี โตเกียวก็ไปช่วย น้องเบส ซื้อของ เอฟ ซี น้องเบสก็มาช่วย ซื้อยาดม support กันมันเป็นอะไรที่น่ารักเนาะทุกคน ให้บอสพักผ่อนก่อน เพราะเมื่อคืนขึ้นรถบอสเคลียร์ เคลียร์เพราะว่าเวลาเราเสร็จเสร็จคอนเสิร์ตแต่ละอันมันมีหลายอย่างให้เราเคลียร์เนาะ เดินแต่เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริงเนาะแม่แซมเพิ่งได้สัมผัสน้องเบสพอๆกันกับแบบว่า เอฟ ซี โตเกียวนี่แหละแต่ว่าเนื่องด้วยเราอยู่เบื้องหลังเราก็เลยแบบว่าได้ได้แบบว่าเวลาน้องมารับเชิญตั้งแต่ อี พี ครั้งแรกที่น้องมารับเชิญที่โรงละครของเราอะ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าแต่น้องเป็นกันเองมากจะนึกถึงเสมอเวลาสั่งกับข้าวอย่างเงี้ยนะก็ทำไมแม่แซมไม่มาสั่งกับข้าวเผื่อแม่แซมอะไรเงี้ย คอนเสิร์ตโตเกียวเราก็มีสปอนเซอร์เพิ่ม <laughs> ต้องเรียกน้องเบสว่ายังไงดีอ่ะเรียกว่าบอสสะใภ้เหรอ <laughs> เพราะบอสบิ๊กเป็นบอสไง เรียกว่าบอสสะใภ้เหรอหรือเรียกว่าซอสเหรอ บอสหญิงว่างั้น มีคนขอยาดม ทุกคนทำผลิตภัณฑ์ของบอสผลิตภัณฑ์ของน้องเบส น้องน่ารักจริงๆค่ะ วันที่มาวันที่มาหลังเวทีอ่ะคือมันจะเป็นวันที่ทุกคนเขายุ่งมากๆแต่ว่า พยายามแบบว่าแต่ว่าก็จะแบ่งมีมีนัตตี้มีนัตตี้คอย support รับส่งโรงแรม อยากได้อะไรหรืออะไรเงี้ยก็คือบอสจะให้นัตตี้เป็นคนรับผิดชอบเนาะในวันเปิดวงใช่ไหม แต่แม่แซมอยู่หลังเวทีก็ช่วย touch up หน้าให้น้อง แล้วก็ให้ทีมงานมาดูเรื่องความสวยให้น้องแล้วก็ชุดน้องหลวมก็ได้เย็บเย็บชุดให้น้อง พี่เกดสวัสดีค่ะ อันนี้น้องไอ้บอสก็พูดอยู่ค่ะเรื่องรถบ้าน เผื่อเบสมาเขาก็จะได้แบบมีพื้นที่ส่วนตัวเป็น private เนาะ รักทางบ้านนะบอสชมบอสชมพ่อพ่อบาสมาก เอายาดมแบบถ่ายน่ารักมาก ยาดมลูกเขยพนาบอสบอก มันปลอดภัยดีทุกคนเบนก็น่ารักน่ารักเมื่อคืนแม่แจมนั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละ <laughs> พ่อบาสลงคลิปบ่อยมากจริงๆ พี่เชอรี่สวัสดีค่ะ แซมปักสินค้าของบอส กับของน้องเบส แต่ไม่มีสินค้าโชว์ ก็เลย ยาดมเหมือนมันหมดมั้งทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะมาเมาส์มอยแป๊บเดี๋ยวแม่แซมหาหายาดมแป๊บนึง บอสจะแบบว่าแม่เขาขาดเหลืออะไรไหมแม่ลองเช็คดูหน่อย ลองดูให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแกก็จะ standby ไว้ อย่างต่ำหนึ่งคน ที่จะเอาไว้ดูแลและ support น้องเบสนะคะอ่ามียาดมแล้ว น้องเบสน่าจะได้แวบ บ้านเขาน่ารักแล้วเวลาบอส บอสอยู่กับเบสเหมือนบอสมีความสุขแกยิ้มเหมือนแกผ่อนคลาย แม่แซมใช้เซรั่มโตเกียวค่ะ แดนแดนเราจะมี costume ทั้งหมดสี่คนฝั่งละสองคนคอยดูแลเป็นทีม costume ต่างหากดูแลนะ น้องเบสเป็นคนทำงานเก่ง <laughs> พี่เพียวให้กินหน่อย พี่หนูเกดขอบคุณค่ะพี่ทีม ไข่ดาวกรอบๆถ้าอะไรที่บอสมีความสุขแม่แซมก็ก็มีความสุขไปด้วยเด็กคนในวงก็มีความสุขเลย happy ไปด้วยนะ เพราะเรารู้ว่าบอสทำงานหนัก มีเรื่องเครียดเยอะถ้าเกิดน้องเบสเป็น safe zone ของบอสได้เป็นเป็นหนึ่งในรอยยิ้มของบอสทุกคนก็ยินดีอยู่แล้วเพราะเรารักบอสกันทุกคนเนาะบอสรักใครพวกเราก็รักด้วย อำนาจแล้ว อยู่อำนาจเจริญค่ะตอนนี้อยู่หลังโรงแรมบอสพักผ่อนอยู่ทุกคน แกเพิ่งได้นอนสามชั่วโมง ถ้าอยากเห็นบอสมีรอยยิ้มเยอะๆทุกคน เมื่อวานก่อนที่จะขึ้นไลฟ์คู่ได้อะบอสพยายามมากนะ ที่ เอฟ ซี บอกอะกดยังไงแม่เชิญยังไงเข้ายังไง ใครอยู่ข้างบอสอะบอกหมดเลยว่าแม่เอาโทรศัพท์แม่มาดูเบนซ์เอาโทรศัพท์เบนซ์มาดูซิของบอสไลฟ์อยู่บอสทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แกแบบว่าพยายามหาวิธีมาก ก็เลยเอาโทรศัพท์แม่แซมไปไปไปเมนนั่นแหละมันคือน่ารักบักคักเนาะ เบนให้หกสิบหรอ แม่ให้หกสิบห้าแล้วกัน เพราะแม่อยู่บนรถตู้กับบอสตลอดไง ก็เลยได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มอีกอีกห้าเปอร์เซ็นต์ รอในกลุ่มแล้วน่ารักมาก เอฟ ซี ให้เก้าสิบเก้า เอฟ ซี ให้ร้อยจะมารีวิวคอนเสิร์ต เปิดวงกับการได้มาเป็น รีวิว บอสบีกับบอสสะพ้ายซะงั้น เป็นความสุขใช่เป็นความสุขพร้อมกับความสบายใจ ใช่แล้วเมื่อคืนน้องเบสปิดสปอนเซอร์ให้โตเกียวมิวสิกด้วยน่ารักบักคักเลย จริงๆมันเป็นเปิดวงหรือเปิดตัวทุกคนว่า <laughs> บอสตื่นแล้วค่ะเดี๋ยวให้ให้บอสอาบน้ำ <coughs> อาจจะตามลงมาทานข้าวที่นี่นะคะทานข้าวแล้วก็แต่บอสบอกว่าช่วงประมาณบ่ายสามอ่ะอยากออกจากโรงแรม อยากออกจากโรงแรมไปดูเด็กๆเพราะว่าแกห่วงเด็กๆนะคะว่าเพราะว่าวันนี้ production เราอ่ะเหมือน production วันเปิดวงเลยขอบคุณนะคะพี่บอมแก้มแดงแล้วใช่ สวัสดีพี่มนค่ะพี่อั๋นได้นอนอยู่ค่ะพี่อั๋น มีมีสิ้นปีเราขึ้นไปทางเหนือนะคะวันนี้เราแสดงที่จังหวัดอำนาจเจริญจริงๆอ่ะหน้าใสอ่ะคือ ใช้แค่ เซรั่มในในตะกร้านั่นแหละทุกคน วันนี้น้องเบสไม่ได้มาขึ้นเวทีนะคะ วันนี้เราอยู่อำนาจเจริญน้องเบสทำงานน่าจะเป็นช่วงที่ อ่าเราลงไปทัวร์ที่กรุงเทพนะคะน่าจะได้เห็นน้องถ้าเกิดคิวได้น้องเบสน่าจะได้แวบมา ใช่แม่ดอกรักบ้านอยู่ที่นี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่หนูเกต เมื่อคืน เอฟ ซี นอนดึกพร้อมกัน วันนี้ขอให้ปังๆมารอดูนะรอดูนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะพี่พรกมล ขอบคุณพี่รุ้งค่ะ สวัสดีพี่สมใจจ้า เอฟ ซี กทมวันเปิดวง เซรั่มใช้ดีมากทุกคนบอก มาที่นี้ทุกคน เรามาคุยเรื่องเด็กๆเราแม่พักที่โรงแรมค่ะโรงแรมฝ้ายขิดนะคะมันจะมีมีเอฟไอมีอันเนี้ย คาเฟ่อยู่หลังโรงแรมไม่ใช่ก็เลยเดินกลางร่มมา ใช่เอ็นดูทุกคนคืนนี้ streaming live เริ่มต้นสามทุ่มค่ะ สามทุ่มถึงตีสองนะคะพี่สินนะสวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ไหมน่าจะใช่ค่ะ ยาสีฟันเดี๋ยวรอเพราะว่าสั่งผลิตมาแล้วนะคะล็อตใหญ่เลยเดี๋ยวรอก่อนเด้อ หน้างานเข้าชมฟรีแต่ เอฟ ซี ทางบ้านเข้ากลุ่มปิดนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้หรือละแวกแถวนี้ วืสมาหาพวกเรานะคะทุกคน ทุกคน เป็นอะไรที่ก้าวกระโดดมากทุกคนจำวันแรกของบอสได้ไหม ที่ขึ้นเวทีอ่ะที่มีมีบอสมีน้ำตาล นักร้องนะบอสน้ำตาลโกกี ซีแกม คอปเตอร์ลีโอ ครูชินจัง ก้อง แล้วก็ ใช้แดนเซอร์คือใช้แดนเซอร์อ่า แดนเซอร์ที่เราต้องมาลุ้นเอาทุกวันอ่ะเป็นแดนเซอร์รับจ้าง แล้วเป็นเวทีที่เป็นเวทีที่เขาแบบ standby เตรียมไว้โดยไม่มีอะไรเลยเสื้อผ้าก็เป็นของที่ติดตัวของแต่ละคนมา ยังไม่มีการซ้อมสคริปต์เพลงใหม่เพราะวงดนตรีเขามาช่วยเรา ใช้สคริปต์เพลงที่ตัวเองร้องเป็นมาเขียนกันหลังเวทีว่าวันนี้จะร้องเพลงอะไรวันนี้จะร้องเพลงอะไร เสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าที่ติดมาจากวงเก่าแต่สำหรับบอสน่ะช่วงแรกบอสไม่มีเสื้อผ้าเลย เสื้อผ้านักร้องบอสไม่มีเลย ต้องเช่าต้องตัดต้องตัดเช่าก็เตรียมเสื้อผ้าให้บอสไป อันนี้คือช่วงแรกเลย แล้วทีนี้แบบ พอตัดภาพมาวันเปิดวงอ่ะน้ำตาไหลเลยทุกคน มันไม่ใช่การพัฒนาที่เราค่อยๆก้าวแต่มันเป็นพัฒนาที่ไม่ได้กระโดดนะ มันขึ้นลิฟต์ไปเลยอ่ะวึบขึ้นมาเลย ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าของวงการอันนี้แม่แซมกล้าพูดเลยนะวงการคอนเสิร์ตลูกทุ่งวงการหมอลำหรือวงการอะไรเงี้ยที่เป็นเวทีลักษณะอย่างเงี้ย แม่แซมคิดว่าเราก็เป็นอันดับ อันดับต้นๆอาจจะไม่ได้ firm ว่าเราเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแต่แม่คิดว่าในใน top top อ่ะต้องมีชื่อเรา ทุกคนคิดคิดเหมือนแม่แซมไหม ใช่เป็นลิฟต์ที่ไม่กระตุกด้วยค่ะถูกต้องพี่ปู อ่า วันนี้หน้างานฟรีนะคะอยากให้ทุกคนมา
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ